สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ ก็ เมื่อวาน ได้ไป ร่วมงานอภิธรรม สวดอภิธรรม ศพของ คุณหอยเชิญยิ้มนะครับ คุณหอยเชิญยิ้มนี่ก็เป็น หนึ่งในสมาชิกศิลปินตลกประเทศไทยเนาะซึ่งก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ได้เสียชีวิตเนาะ ก็ได้ไปร่วมสวดอภิธรรมนะครับที่วัดกำแพงจรัญ เอ่อหรือว่าบางแวกนั่นแหละนะครับ ก็ ระยะหลังก็ ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่แต่เมื่อก่อนนี้เรียกใช้งานกันประจำก็เป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ได้ไปเจอกลุ่ม เอ่อเพื่อนๆนะครับกลุ่มศิลปินตลกนะครับรุ่น ครูบาอาจารย์บ้างรุ่นพี่บ้างนะครับเพื่อนบ้างน้องบ้างนะครับก็ ไปร่วมไว้อะไรนะครับในการฟังสวดอภิธรรมนะครับ ก็นานๆเจอกันนะครับ กับเพื่อนๆบางกลุ่มก็ไม่ค่อยได้เจอบางคนก็เจอกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับตลกมันก็ แยกย้ายนะครับต่างคนต่างทำมาหากินแล้วก็ เป็นอาชีพที่ไม่ได้ยั่งยืนเหมือน เอ่อ เหมือนครั้งแรกนะครับตั้งต้นไว้ตั้งแต่ยุคเมื่ออดีตนะครับ อืม ว่า มันจะต้อง มั่นคงหรือว่าถาวรอะไรเงี้ยเนาะอาชีพตลกนะ เท่าที่ ผม คิดไว้ตั้งแต่ แรกๆเลยนะครับตั้งแต่เข้าวงการครั้งแรกเลยเนาะเพราะว่าเราเห็น ตลกรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นใหญ่นะครับที่เขาสร้างชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีเงินมีทอง มีรถมีบ้านอะไรเงี้ย อืม ในยุคนั้นเนาะ นะครับหลายๆท่านด้วยกันนะฮะเราก็เลย มีความคิดว่าเออวันหนึ่งเนาะเราก็ อยากจะเล่นตลกบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับสุดท้ายเราก็ได้มาเล่นจริงๆนั่นแหละแต่ว่า มันเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ความไม่ยั่งยืนเนาะของอาชีพตลกนะมัน ผมว่ามันต่างนะต่างจากอาชีพ ผมว่า หลายอาชีพที่ ที่ว่าอยู่ได้ยังยืนได้ก็อย่างเช่น วงดนตรีนะครับ อืมก็ยังอยู่ได้ <laughs> ยืนหนึ่งนะครับวงดนตรี นะครับ นักร้องอืม ยืนยืนสองวงดนตรียืนหนึ่งนักร้องยืนสองนะอ่าหางเครื่องแดนเซอร์ เนี่ยไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าทำเหมือนมาทำเป็นอาชีพได้รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นนะมันไม่หมดนะครับมันไม่หมดนะครับแม้กระทั่ง ลิเกเนาะที่ว่าเอ่อที่ว่า เอ่อเคยหายไปแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ <coughs> ลิเกก็จะมีลิเกดังๆนะไม่ว่าจะเป็นศรรามน้ำเพชรนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นกุ้งสุธิราชนะครับชัยมิตรชัยนะครับ แล้วก็มีล่าสุดก็มีที่มีชื่อมีเสียงก็ดำดงนะครับ เอ่อ อะไรนะเอส ปัชญานะครับหลายๆคนนะครับตลก ตลกโจ๊กอะไรก็มีนะ นะป้อแป้นี่กำลังมีชื่อเสียงอยู่ในช่วงนี้นะครับนี่เป็นอาชีพที่เป็นอาชีพการแสดงนะครับซึ่ง ยังอยู่นะครับคู่กับคนไทยนะครับ แต่ว่า อาชีพที่ มันค่อนข้างที่จะเลือนลางเนาะ และหายหายไปด้วยนะครับก็มีนะครับ เอ๊ เดี๋ยวนะผมขออภัยเพราะว่าผมใช้ไฟของ ไอ้นี่ไงทุกคน มันมันแรงไปนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไฟดีกว่า อืม ขอขอขอโทษขออภัยด้วยนะผมจะไม่ตัดคลิปหรอก เดี๋ยวลองเปิดตัวนี้ดีกว่า อืมเดี๋ยวดูก่อนขอขอตัวเออ อืมประมาณนี้แหละ <laughs> ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับพอดีไฟตัวนี้มันแรงเกินไปนะครับผมต้องถ่ายชั่วครู่ชั่วคราวได้อยู่มั้ง พอดีมุมมันมันมืดด้วยก็เลยเหมาะกับ ใส่ไฟตัวนี้เลย ฝนก็ตก ไม่รู้อากาศบรรยากาศแบบไหน กำลังพูดค้างไว้ที่อาชีพที่เอ่อมันหายไปนะทุกคน การแสดงนะยกตัวอย่างอย่างเช่นคาบาเร่โชว์เงี้ย ซึ่ง ผมว่ามันหายไปแบบอืม คาบาเร่โชว์มันก็อารมณ์คล้ายๆตลกอะ โชว์ตลกตามคาเฟ่ต่างๆนะ ซึ่งคาเฟ่มันไม่มีแล้วเงี้ยมันอ่ามันก็มีอยู่นั่นแหละมีป่าปลายก็มีแบบ เออแต่เขาไม่ได้เน้นโชว์เน้นอะไรแล้วไงทุกวันเนี่ย นะครับ ก็ เหลือไว้แต่ชื่อนะครับคาบาเร่โชว์นะครับ อาชีพที่ เอ่อทุกคนเคยอยู่และเคยสัมผัสนะ แล้วก็ตลกนะครับตลกก็ไม่ถึงขั้นว่าหายนะทุกคน ตลกก็ยังเป็นอาชีพอยู่นะแต่ จะอยู่ในสถานะไหน อยู่ในรูปแบบไหนนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้เจอกับเพื่อนๆกลุ่มศิลปินตลกได้พูดคุยกันนะว่า เออ ตอนเนี้ยตลกอ่ะ บางครั้งนะตตลกออกทีวีมันมันอาจจะไม่มีชื่อเสียง ด้วยซ้ำไป นะครับ สู้กับการที่มีช่องทางของตัวเองอย่างผมเนี้ยทำช่อง YouTube อย่างเงี้ยครับมันก็จะมีช่องทางดีกว่านะครับ มากกว่า นะบอกว่าว่าช่องทางทางรายการ ทีวีหรือละครอะไรเงี้ย ถามว่า ปัจจุบันเนี่ยมันมันซบเซานะครับ สมัยก่อนนี้นะตลกใครได้เล่นละครนะละครทีวีนะช่องอะไรก็แล้วแต่นะโหสามห้าเจ็ดเก้าอะไร ทุกช่องนะครับช่องที่ตรงตอนนะเมื่อก่อนนะ ถือว่า ถือว่า ประสบความสำเร็จได้เลยนะบางคนนะครับแม้กระทั่งการถ่ายโฆษณา นะครับแค่ระยะแบบไม่กี่กี่นาทีเงี้ยออกทีวีอ่ะนะครับก็ทำให้มีชื่อเสียงแล้วมันก็ต่อยอดได้ไงทุกคน อืมแต่ว่าคราวเนี้ย เอ่อปัจจุบันเนี้ยมันมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆอะไรก็ ก็จะ มันบางทีก็ล่วงโรยไปตามกาลเวลานะอย่างคลิปที่ ผมลงไปก่อนหน้าเนี่ยนะครับได้คุยพูดคุยกับพี่ พี่คมซุปเปอร์โจพี่เจเลเชิญยิ้มนะครับ และอีกหลายๆคนนะครับได้พูดคุยกันนะครับท่านที่ดูคลิปก็จะเห็นนะ มันก็เลยกลายเป็นแบบอืม ตลกเนี่ยมันมัน มันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะให้ยั่งยืนนะครับหมายหมายความว่าตลกนะมันก็ยังเป็นอาชีพนะครับอืมที่ทำมาหากินได้ในบางครั้งนะครับ ยกเว้นตลกที่เขามีชื่อเสียงนะครับอยู่แล้วมีชื่อเสียงนะฮะแล้วก็มีช่องทางของตัวเองด้วยแล้วก็ เอ่อ มีทีวีนะครับรายการทีวีที่เป็น รายการยอดฮิตอย่างเงี้ยคนที่ยังดูอยู่นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่ารายการทีวี บางครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะ คนไทยประเทศไทยดูอย่างเดียวนะทุกคน ที่ฝั่งสปป.ลาวเขาก็ดูทีวีของเรานะครับดูทีวี ทีวีไทยนะฮะเขาก็ดูรายการละครละครดูอะไรก็แต่ถามว่ามันหายไปเลยมันไม่หายนะครับทีวีไม่หายนะครับแต่มันก็ยังยืนหยัดอยู่นะครับเพียงแต่มันก็ เหมือนว่าลดมูลค่านะครับในในรายการ ต่างๆบางรายการเนาะที่บางบางรายการก็อยู่อยู่ไม่นานเพราะว่า มันต้องเป็นเรื่องของสปอนเซอร์เข้าหาเราด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ เอฟ ซี ผมก็ค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับคนดูก็เยอะขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับอยากเข้ามา เอ่อ โปรโมทสินค้านะครับ ในทางช่องทางของผมก็ยินดีนะครับยินดีรับใช้เลยนะครับ นะครับก็ อยากให้โปรโมทสินค้าอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ Facebook บอยซัง โจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับ ไปที่หน้าเฟซได้เลยนะครับผม หรือติดต่อทางช่องทางคอมเมนต์นี่ก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็ ค่อยไปคุยกันที่หน้าเฟซแล้วก็ค่อยติดต่อประสานงานกันนะครับผมก็ คลิปนี้ก็จะพูด ถึงเรื่อง อาชีพตลกนะ หลายๆคนก็ ยัง อีกอีกหนึ่ง อีกหนึ่งส่วนประกอบองค์ประกอบของตลกเลยนะคือนักดนตรีนะครับ backup backup นักดนตรีที่คอยตบมุกคอยเล่นเพลงให้กับ ทีมงานตลกนะ backup ก็หายหายไปเยอะมากเยอะจนเหลือไม่กี่คนนะครับแทบจะแย่งกันเลยบางทีใครมีงานก็โทรเรียกกันที่เรียกกันนะครับ ใครมีงานก็นานๆทีมีก็อาศัย กันไปนะครับ เป็นถึงขั้นขั้นแบบ หลายๆคนต้อง ต้องทำอาชีพต่างๆนะฮะ หรือแม้กระทั่งมีงานประจำทำนะครับ อย่างที่คุยกับ กลุ่มเพื่อนๆศิลปินตลกนะครับ ทำอาชีพต่างๆนานานะแล้วแต่จะถนัดทำแบบไหนนะครับบางคนก็ชอบค้าขายนะครับก็มีนะครับ เออ ก็หลายรูปแบบนะครับ คนก็ไปทำงานประจำ หลายแบบนะครับก็ เป็นธรรมดานะครับตลกมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ว่าแม้ตลก หลายๆท่านที่มีชื่อเสียงนะครับอาจจะ ถึง เวลาที่มันโรยลาลงนะครับ คนรุ่นใหม่ก็ขึ้นมานะครับแต่ มันมันไม่สืบเนื่องไม่ต่อเนื่องเหมือนอย่างที่ผมบอกอะดนตรีนักร้องอะไรเงี้ยแดนเซอร์หางเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ สืบต่อกันไปเรื่อยๆเพราะอะไรวะเพราะมันมีการแสดงแบบนี้ตลอดไปนะครับมันก็ ไม่มีล้มหายตายจากนะครับผม ขออนุญาตดูโทรศัพท์ก่อนเพราะว่า เอ่ออัพคลิปไว้นะครับ อัพคลิปไว้ โอเค ก็ เรียบร้อยละอ่ะ <coughs> บางครั้งผมก็ ออกนอกสถานที่บ้างนะครับบางครั้งก็ ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ที่บ้านก็อัพคลิปนะครับหรือว่า อัดคลิปแบบนี้นะครับพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรตินะครับ กับบอยซังนะครับผม ก็ รับชมแล้วก็กด กด Subscribe นะครับ กดไลค์ให้ให้ด้วยนะครับ ชมคลิปแล้วกดนิ้วโป้งกดไลค์ให้สักนิดนึงเพื่อทำให้ เปิดการมองเห็นเยอะๆนะครับกับคลิปจะได้มีแบบคุณภาพนะครับ จะได้แบบว่ากระจายไปทั่วๆอย่างเงี้ยครับให้หลายๆคนได้เห็นได้เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่าครับวันนี้ก็บทสรุปก็คือมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่ได้ไปเจอพบปะเพื่อนฝูงนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างครับใครเป็นยังไงอยู่ยังไงนะครับไปทำอาชีพอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย นะครับผมก็สรุปก็คือประมาณนี้เนาะก็ขอให้ทุกท่านเอ่อขอให้ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับโชคดีมีเงินใช้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ